ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ และไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับรถคันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่ติดตามช่องรถยนต์ฟ้าใส คลิปนี้มีรถทำมาหากินมาให้รับชมกันค่ะ Nissan bigM Bd ยี่สิบห้า เครื่องฝาแดง พวงมาลัย Power โรงงาน รุ่นนี้เป็นตัวพิเศษค่ะ ภายในเบาะกำมะหยี่ กระจกมือหมุนเดิม แอร์เย็นช่วงล่างดีไม่ดัง เครื่องดีเกียร์ดีล้อยางเบิกใหม่ ติดฟิล์มให้ใหม่แล้วค่ะ จัดทรงหล่อๆกันเลย ภาษีใช้ยาวๆปี หกสิบเก้า ค่ะ เจ้าของขายในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้ที่ท่าน้ำนนท์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สาม ห้า สาม ท่านใดที่อยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับดูก่อนได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ